เทวดาทูลถามว่า กิงสุ พนฺธติ ปาเถยยัง กิงสุโภกานะมาสโย กิงสุนรังปริกัสสติ กิงสุโลกัสมิ ทุชหัง กิสมิงภัทธาปุถูสัตตา ปาเสนสกุณียถา อะไรเล่ารวบรวมไว้ซึ่งเสบียง อะไรเล่าเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย อะไรเล่าผลักไสนรชนไป อะไรเล่าละได้ยากในโลก สัตว์เป็นอันมากติดอยู่ในอะไรเล่า เหมือนนกติดบ่วงฉะนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า สัทธา พนฺธติ ปาเถยยัง สิริโภกานะมาสโย อิจฉานรังปริกัสสติ อิจฉาโลกัสมิ ทุชหา อิจฉาภัทธาปุถูสตตา ปาเสนสกุณี ยถา ศรัทธารวบรวมไว้ซึ่งเสบียง สิริเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ความอยากผลักไสนรชนไป ความอยากละได้ยากในโลก สัตว์เป็นอันมากติดอยู่ในความอยาก เหมือนนกติดบ่วงฉะนั้น